จะมาตอกเสาเข็ม จะมาตอกเสาเข็ม
โอ้ไม่งั้นเต็นท์ปลิว บินเป็น UFO เลย
ใส่หินล้อมรอบครับ
ล้อมรอบ กันกากอย
ตอนนี้
ซื้อโอ้โห นี่ก็กิ้งจัง อ่ะ อุ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วอุ้ยชากของมันชากของมัน โอ้ โอ้โห สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงกันที่หาดนวกรแล้วนะคะเราจะไปหาดลายันที่ภูเก็ตนี่แหละนะคะแต่ว่าเราผ่านมาแล้วหนึ่งคืนเมื่อคืนก็นอนพักที่เพชรบุรีนะคะบ่าย 2กว่าแล้วเนาะเกือบบ่าย 3แล้วก็เลยนอนหาดนวกรก่อนดีกว่านะคะเลยจะมากางเต็นท์กันที่นี่ นี่คือบรรยากาศหาดนวกรนะคะ จะมากางเต็นท์กันที่นี่นะคะคืนนี้แล้วน้องภพนู่นวิ่งไปก่อนแล้ว ตอนนี้น้องภพลืมหมวกนะ แม่นุชก็เลยจะเอาหมวกไปให้วันนี้เราจะนอนที่นี่กันก่อนเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยเราพักกลางทางกันมาแล้วที่เพชรบุรีหนึ่งคืนแล้วนะโหแดดเปรี้ยงเลย น้องภพมาใส่หมวกก่อนลูกครับมาใส่หมวกก่อนเร็วอ่ะ อ่ะ ใส่หมวกก่อนแล้วน้องภพเล่นอยู่แถวนี้ก่อนนะตรงที่มันร่มๆก่อนนะลูกเพราะว่าข้างนอกแดดร้อนมากเลยน้องภพแม่กลัวเป็นไข้ไงโอ้หัวร้อนแล้ว <laughs> เนี่ยเล่นแถวที่มันร่มๆก่อนลูกเพิ่งออกไปมาก โอ้หาดสวยนู่นมีเกาะมีหินอยู่ทางนู้นด้วยนะ มีหินอยู่ทางนู้นด้วยน้ำใสมาก นี่เล่นทางนี้ก่อนนะครับลูกโอเคไหม สร้างบ้าน เดี๋ยวแม่ไปกางเต็นท์กันก่อน ตอนนี้ก็ได้เวลากางเต็นท์กันแล้วใช่ไหมคะ เรากางกราวชี้เกาะนะกางพื้นนี่เรากางกันหน้าทะเลเลยนะหาดนวกรใช่ไหมครับน้องภพ โอ้โหน้องภพช่วยกางขมักเขม้นเลย เดี๋ยวน้องภพไปตอกตรงนู้นด้วย ได้เวลามากางเต็นท์กันแล้วเพื่อนๆเลยครับเลยอยู่ตรงนี้ครับน้องภพครับตรงนี้ครับ
เลย
เลย
ตอนก็ระหว่างก็เสร็จแล้วนะ
ต่อเข้าไปโอ้โหเก่งจัง โอ้ยดีๆลูก
ก็เอามาบดได้อย่างเงี้ยอ๋อ เอาไปซื้อที่บดมาสั่งมาด้วย
อ่ะหอนี่เรากางพื้นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะกางเต็นท์กันแล้ว ตอนนี้ป้าจะทำอะไรครับ
ป๊าจะมาตอกเสาเข็ม จะมาตอกเสาเข็ม
โอ้
เสาสมอบก
เสาสมอบกก่อน
ใช่เพราะว่ารอบที่แล้วไปทะเลอันนู้นมา
อ๋อ
มีประสบการณ์เพราะว่าหาดทรายแก้วมันลมแรงเอ้ยไม่ใช่หาดทรายแก้วดิที่ไหนนะ
โอ้ ไข่เจด
เจ็ดเออใช่เนี่ย
ไข่เจดคราวที่แล้วไข่เจดใช่ไหม
ลมอย่างนี้เลยบอก
ลมแรงมากเลย
ใช่เราต้องเอาอะไรมาล้างไว้ก่อนไม่งั้นเต็มไปนู่นเลย
โอ้ไม่งั้นเต็นท์ปลิว
บินเป็น
บินเป็น UFO เลย โอเค เราก็เลยตอกสมอ ก่อนเสาเข็มไว้ก่อน
เฮลิคอปเตอร์เลย
โอ้บินเหมือนเฮลิคอปเตอร์ใช่ไหมครับ โอเค น้องภพตอกเสาเข็มได้3เสาแล้วใช่ไหมครับ 1
แม่ครับ
2 3นี่ ยักษ์เขียวจะผงาดอีกแล้วนะครับที่หาดนวกร ประจวบคีรีขันธ์ อ้าวน้องภพกำลังทำอะไรคะ
ใส่หินครับ
อ้าว
ใส่หินล้อมรอบครับ
ล้อมรอบ
ล้อมรอบเต็นท์เรา
ล้อมรอบเต็นท์เราแหม โอ้โหกากอยกันกากอย
เอ๊ะ
ใช่ไหมเนี่ยลูก อุ้ยวันนี้น้ำใสมากเลยเพื่อนๆเนาะน้องภพน้องน้ำใสจังเลยครับ โอ้
จะไป ถ่ายใต้น้ำ
โอ้ยป๊าป๊าไปถ่ายใต้น้ำมาเหรอ มีอะไรอยู่ใต้น้ำบ้างก็ไม่รู้เนี่ยโห
ถ่ายใต้น้ำแล้วก็แบบเหมือนมีปลาเนี่ย้
โอ มีปลาด้วยเหรอใช่ใช่ใช่ป๊าบอกว่าปลาใต้น้ำเยอะมากเลยอะ
ถ่ายใต้น้ำ
โอ้เราต้องเอากล้องไปถ่ายใต้น้ำมั่ง
น้ำแบบสึนามิพัดสึนามิพัดพัดเลยอ่ะ
ซื้อโอ้โห
มันมีแบบเนี้ยเดี๋ยวคอยดูนะ
ขึ้นมันชัดมาเอ้ยดุม
เฮ้ย
เดี๋ยวรอมันเดินเดี๋ยวรอมันเดิน
อะไรนะปูเสฉวนเหรอ
ใช่
เพื่อนๆโอ้โหกิ้งไปนู่นแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อ้าวเดี๋ยวให้มันเดินลูกเดี๋ยวให้มันเดินลองปล่อยก่อนเออลองปล่อยก่อนนะนี่มันจะเดินโอ้ยมันโดนพัดโอ้ยกิ้งลงน้ำ
น้องพบต้องปล่อยมันลูกเดี๋ยวมันจะเดิน
ไม่ทันได้เดินเลยอ่ะ ไปไหนแล้วนี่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 มา
มันไม่ได้สร้างบ้านให้มันนะแม่
นี่ ให้เพื่อนๆดูมันเดินเดี๋ยวก่อนรอดูมันเดินวิ่งนี่ นี่มันอยู่ข้างในอะลุงภพ ตัวมันอยู่ข้างในอะ
เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยออกมาแล้ว โอ้ยกิ้งใหญ่เลยอ่ะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วอ่ะ
แม่พามันลงมาในบ้านหน่อยอันนี้มันคือบ้านของมันแม่พามันลงมาในบ้านหน่อยได้ไหม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ยเดี๋ยวปล่อยเลยโอ้ยจะให้มันเรียบๆอ่ะลูกอ่ะ นี่ก็กิ้งจัง อ่ะ โอเคโอ้ยกิ้งจัง อ่ะไปได้ยัง มันจะเดินได้ยังทีเนี้ย
นี่พามันลงมาตรงนี้ไหม
เดี๋ยวปล่อยก่อนปล่อยก่อน ให้มันเดินไปเองดูซิว่ามันจะไปเดินทางไหน
รองเท้าแมมด้วย
ดูสิเพื่อนๆมันเอากล้ามออกมาแล้วอุ้ยน้ำทะเลมาแล้วอุ้ย
มันหนีบเราแม่ มันหนีบมา
พอได้น้ำทะเลปุ๊บมันโผล่มาเลยอะ
มันไม่ครับมันหนีบเราเว้ย
อุ้ยออกมาแล้ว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 อุ้ยอุ้ยออกมาแล้ว
มันหนีบเรา
มันไม่หนีบหรอกตัวมันเล็กนี่คือปูเสฉวนนะเพื่อนๆเราให้ปล่อยให้มันอยู่ธรรมชาติของมันชาติของมัน น้ำทะเลจะขึ้นมาแล้วเมื่อกี้พอน้ำทะเลมาแล้วมันพลิกตัวได้เลยอะ โอ้
ตกใจน้องภพอ่ะ
<laughs> ตกใจเสียงน้องภพหรือเปล่าเนี่ย หยุดเลยอ่ะ นะอย่าเอาทรายไปใกล้มันเอ้ยไปแล้ววิเดินได้เดินได้โอ้โหมันหนักเนี่ยเหมือนจะหนักเปลือก <laughs> โอ้ยเดินด้วยความดุกดิกดุกดิก
มันกล้ามมันเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ บาดเจ็บหรือเปล่า
หรอ
มันหนีไปหน้า
มันไม่หนีบหรอกเหมือนมันเดินไม่ค่อยถนัดเนาะ
ใช่มันเห็นคนเดี๋ยวก่อนนะมันเห็นคนตอนนี้อ่ะ ไป
ไปแล้ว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 อุ้ยแต่เดินไม่ค่อยจะดี
โอ้ย เหมือนกล้ามมันอ่ะ กล้ามมัน
ค่อยๆเดินนะ เอ้ยจะเดินลงทะเลแล้วนะเพื่อนๆโอ้ย
ไปแล้วเดี๋ยวถอยถอยถอย
กิ้งนิดนึง
ทีอย่างนี้มันเดินได้เลย
ถอย
เร็ว
โอ้
ยบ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  เฮ้ย
อย่าไปโยนใส่มันลูก ปล่อยมันก่อนดูซิว่ามันจะเดินไปถึงไหน ไปแล้วอย่าไปโยนใส่มันสิลูก
ไม่เอา ไปแล้ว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 
โอ้
มา
มันก็เดินได้น่ะ
ถอยหลังลง
ถอยหลังลงคลองถอยหลังลงทะเลไปแล้ว
ถอยหลังลงลี
โอเคปล่อยมันนะ บ๊ายบายไป มาวันนี้เรามีภารกิจ
ภารกิจอะไร
เดี๋ยวเราจะ ทำร่องน้ำ
ลองน้ำปล่อยปูปล่อย
ปล่อย ทำร่องน้ำส่งอะไรร่องน้ำส่งลูกบอล
ลูกบอล อ๋อให้ลูกบอลมันลงไปในน้ำทะเลเหรอ
เดี๋ยวเราจะทำสะพานล่องน้ำแล้วก็ส่งลูกบอลลงไปในทะเลกัน
โอเค
โอเค ไปหาอุปกรณ์มากิ่งไม้อะไรก็ได้หรือว่าช้อนทัพพีอะไรที่เรามีก็ได้ปะ
นี่ไง
โอ้นี่ไงลิ้นทะเลเอามาขุดเป็นร่องลงไปเลยนี่ให้ระยะทางประมาณ3 เมตร ดูซิว่าเราจะทำภารกิจส่งลูกบอลลงทะเลไปได้ไหม
สำเร็จไหม
นี่คือลิ้นทะเลโอ้ลิ้นทะเลมันค่อนข้างบอบบางอ่ะ ป๊ากำลังเริ่มทำร่องน้ำแล้วนะคะทุกคน
ขอให้ดูพี่ก่อนหนูเคยถือ
อ่ะ
เราคือพนักงานอุ้ย
เดี๋ยวจำนะลำไหมเนี่ย
เรากำลังจะสร้างระบบชลประทาน ทำร่องน้ำครับร่องน้ำขนส่งนี่
นี่เมื่อกี้ป๊า
เราจะทำร่องน้ำขนส่งริมทะเลกัน
ขุดเจอหอย หอยยังไม่ตายนะ ไป
เอาไปเลยทิ้งเอาไปไว้ลงทะเลกลับคืนชลประทานทางทะเล กรมชลประทานทางทะเลกำลังจะขุดร่องน้ำเพื่อที่จะส่งของค่ะทุกคน มือดีกว่าเนอะ
ใช่
มือนี่เก่งสุดเลยแมคโครเลย
แมคโครจ้วง
จงบงจงบง
เลือดแล้ว <laughs> จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า
นี่ต้องขุดข้างบนนี่อีก นี่ให้มัน สูงขึ้นมาอีก นี่ป๊าป๊าไปทำปลายทางแล้ว คิดว่าจะส่งลงทะเลได้ไหม มันจะพัดขึ้นหรือจะพัดลง
ว้าว
ว้าว
เอาแล้วเป็นร่องลงแล้ว
เอาละล่องชลประทานของเราใกล้จะเสร็จ
พอดีเลย
ครับ
อะไรครับ
แล้วมีลูกบอลพอดีเลยอยู่
ใช่ไงแม่เตรียมอุปกรณ์มาแล้ว เราหาภารกิจทำกันนะวันนี้นะ ได้ยัง โอเคได้แล้วใช่ไหมมา ต่อไปเราจะไปเอาลูกบอลมาครับ ส่งไปเลย3 ลูก
ไปเลย
เดี๋ยวลงคลองเราสิ
ไปแล้วครับ
ลูกบอล
พร้อมแล้วนะครับ พร้อมแล้วนะอ้าวเดี๋ยวมันไม่เรียบ ลูกรอแป๊บ
ดูซิว่าคลองส่งชลอ้าวมีตัวกั้นแล้วครับ น้องภพทำตัวกั้นไว้ให้แล้ว
ทำฝายกั้นไว้นะครับ
ทำฝายกั้นไม่ให้
เพราะว่าอันนี้มัน1 2ยังไม่เสร็จแหละ
<laughs>
เหลืออีก 5
ทำฝายกั้นน้ำแล้วเหรอลูก
ใช่2 7 18 19 12โอเค
ไปแล
โอ้
ว้
ไปได้ถึงไหนถึงไหนเดี๋ยวการใช้คือต้องใช้น้ำราดไม่ได้ใช้ไอ้นี่กิ้งไปเด้อห้ามใช้มือ
เดี๋ยว นะ
กติกาคือเราต้องใช้น้ำพาไปลูกเพราะตรงนี้คือคลองชลประทานคลองส่งน้ำนะคะทุกคนจะต้องใช้น้ำพาไปลูกดูซิว่าเจ้า3ลูกนี้จะลงทะเลได้ไหมอันนี้ร่องชลประทานของเราจะต้องเพิ่มความยาวหน่อยนะคะ
ไม่ดูเอามาใส่แล้ว
เรามีอุปกรณ์ตักน้ำมาแล้วใช่ไหมโอ้โหน้องภพ เขียนจะ <laughs> เยอะไปไหม เอาทีละน้อยก็ได้ครับ โหได้แล้วเหรอ โอ้โหโอ้โห ลองราดน้ำลงไปเฮ้ยใช้ได้ เฮ้ยใช้ได้โอ้ โอเค เฮ้ยถือว่าการทดลองของเราน่าจะสำเร็จเอาลองดู
เดี๋ยวน้องภพไปตักน้ำมาใหม่ <laughs> อันนี้พนักงานตักน้ำนะครับ
ไปเลยพนักงานตักน้ำ พนักงานส่งน้ำของเรานะครับไม่ต้องเยอะนะลูกได้แล้วของส่งน้ำของเราต้องทำให้เรียบเพื่อจะได้ทำภารกิจส่งลูกบอลไปได้ถึงทะเล
มันจะลงไปได้หรือเปล่าเราต้องมาลองดูกันนะ
<laughs> ต้องมาลองดูกันนะ เอาละ
น้องภพเอาออกก่อนครับ
เอาฝายกั้นน้ำออกครับ
เอาฝายกั้นน้ำออกมันจะได้ไปแบบพูดพัดพูดพัดเลยไงน้องภพเดี๋ยว
โอเค ขวดผาดขวดผาดเอาออกเอาฝายกั้นน้ำออกก่อนเดี๋ยวเราจะเทลองดูสิว่าคลองส่ง
ไปเลย
น้ำโอ้โห ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย ปล่อยเลย
เอาว่ากระถางหนึ่งน่าจะ
ดูสิถึงไหมถึงแล้วเนี่ย ถึงแล้ว
เหรอ
โอ้โห
เอาลองดูใหม่
สุดยอดคลองส่งน้ำของเราอะพรวดเดียวถึงเลยอะ
น้องภพเอาขึ้นมาใหม่
เอาขึ้นมาใหม่เก็บอยู่กำลังเก็บอยู่ครับ
ถามว่าถึงเลยพรวดเดียวจริง
พรวดเดียวถึงเลยรอบนี้
อันนี้เพราะว่าถังใหญ่
โอ้ถังใหญ่ อ่ะเอาฝายกั้นออก ยังไม่ต้องพรวดก็ถึงแล้ว <laughs> จริงเพราะว่าคลองเราเรียบมากนะ ทำคลองได้เรียบมาก
ผมเอาไปโอ้มาแล้วมาแล้ว
โอ้โห น้ำทะเลขึ้นมาถึงนี่แล้ว
ต้อง
อ่ะน้องภพปล่อยเลยปล่อยฝายกั้นออกเร็ว
ผมหลบนะครับ ไปแล้ว
โอ้โห ทีเดียวถึงเลยเป็นไง โอ้ my god ภารกิจทำคลองส่งน้ำริมทะเลของเราสำเร็จแล้ว
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O.